สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้ำพริก
Uni Universal ค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาทำไก่ทอดด้วยตัวเองค่ะ โอเคค่ะ เราเริ่มจากหมักไก่ก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา5 ช้อน
สูตรใครคะเนี่ย
สูตรอา
พอก่อนลูกพอก่อนค่ะพอแล้วเอาละอาบีว่าแค่2ช้อนก็พอ
2 ช้อนนะคะ
<laughs>
หนูมีผู้ช่วยก็คืออาหนู
พอแล้วค่ะพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเค็มโอเค
ช้อนใหญ่นะคะอ้าว
อ่า
ใส่ไปแล้วนะคะก็ใช้ช้อนคนนะคะ กลิ่นเค็มมากเลยค่ะ
อุ้ยยังไม่ทันคลุกทั่วเลยค่ะลูกคลุก
หนูว่าใช้มือดีกว่า
หรอ
เราจะใส่ถุงพลาสติกนะคะ
อุ้ย คุณใส่มืออะไรคะ
มือซ้าย
แล้วคุณจะใช้มือซ้ายคลุกไหวเหรอ
ไม่ไหวหรอกค่ะ โอเคค่ะเอาช้อนออกไปนิดนึงนะคะ
กินเบาๆ โอเคเบา
มาปึ๊บ
โหมันเย็นถึงข้างในเลย ไก่ยังไม่ได้อบ กลิ่นเริ่มเค็มมากแล้ว
กินเริ่มเค็ม
แต่ไก่ทอดน้ำปลาเมนูโปรดใครคะ ถ้าไม่กินก็แบบใส่มือ
หนูโปรดอาบีนั่นแหละ
เน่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 
ไหน เอาเลย
เอาคลุกจากข้างล่างขึ้นมาค่ะ
มีกระดูกอ่อนไหมคะ
น่าจะมีนะคะ มีคนหอมแล้วน่ะมีคนหอมแล้วน่ะ
โอ้ ย มีคนอยากกินแล้วหนึ่ง
กินได้ได้ไหมอ่ะ
กินด้วย กินด้วยได้ เดี๋ยวแบ่งให้ แต่ต้องสุกก่อน
โอเคใส่แป้งได้แล้วค่ะ
คลุกข้างล่าง คลุกข้างล่างเอาข้างล่างขึ้นมาค่ะหนูไม่ควักข้างล่างขึ้นมาเลยลูก
ควักแล้วแต่ควักไม่ถึง
ควักให้ถึงลูก
ไม่เป็นไรค่ะเอา ใส่แป้งได้เลยค่ะ
โอ้โห ยูจิน
จริงๆอยากกิน
ยูจินอยากกิน
ยูจินอยาก
ด้วย
ด้วยอะ
กิน อ่ะโอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่แป้งนะคะ
หอมมากเลยยูจินบอกเออ no no no
ใส่แป้งประมาณเท่าไหร่คะ
เอาที่พอแบบท่วมอ่ะลูกใส่ไปอีก ใส่ไปใส่อีกลูกใส่อีก ใส่อีกค่ะ โออีกนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ
พอละค่ะ
และต่อไปนะคะก็ใช้ น้ำนะคะ น้ำเย็นนะคะ เทลงไปค่ะพอแล้วบอกนะคะ
น้ำเย็น ต้องน้ำเย็นด้วยนะคะ
ต้องเย็นด้วยนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอค่ะ <laughs> เทเทพวดเลยค่ะ
พอค่ะ
ก็ไม่รู้อะค่ะ
นี่สองมือได้เลยค่ะ
อ้าวใส่เลยค่ะ
สองมือเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ใส่ เราใช้ถุงพลาสติกนะคะเพราะไม่มีถุงมือค่ะ ขยำลงไปเลย หนูคิดว่าน้ำน่าจะละลายแป้งหมดแล้วแหละ
หนูคลุกเอาข้างล่างขึ้นมาค่ะ ข้างบนลงไปข้างล่างขึ้นมาค่ะลูก แป้งต้องเติมอีกไหมคะอา หนูใส่น้ำไปเยอะ
เติมแป้งอีกนิดนึงดีกว่านะคะเดี๋ยวบีเติมเลยนะคะเดี๋ยวอยู่นี้ขยำนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเติมได้ค่ะ
เอออยู่นี้เอามาอยู่นี้ใส่ถุงมือแล้วเอายกขึ้นเลยค่ะ
เทไปเลยค่ะ โอ้ หยดด้วยหยดออกข้างนอกด้วย ทำไมมันไม่เห็นสีน้ำตาลเลย
มันต้องสุกก่อนค่ะถึงจะเป็นสีน้ำตาล
มันจะ <laughs> ทำไมมันต้องเป็นสีน้ำตาลนะคะลูก
ก็ปกติเป็นสีน้ำตาลข้างนอก
โอเคทีนี้เราหมักไว้1 ชั่วโมงนะคะ
ไม่ได้ต้องคนให้เข้านะ
หนูคนอยู่ที่เดิมอ่ะลูก
เปลี่ยนที่แล้ว
ยูจินบอกขอกินด้วยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะ
ต่อไปโครงการ
ว้าไปดูตอนทอด
ใช่ค่ะฮะ เดี๋ยวเราจะว้าไปดูตอนทอดกันเลยนะคะอุ้ยเดี๋ยวใส่กระโปรงค่ะ เดี๋ยวเราว้าไปดูกันเลยค่ะ ไป มาถึงแล้วนะคะ ที่ห้องครัวค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันก่อนนะคะ แต่มีคนไม่ยอมให้หนูใส่
ไม่พอลูก
<laughs>
น้ำมันแค่นี้ไม่พอเราใส่น้ำมันมะพร้าวเพราะอะไรรู้ปะ
น้ำมันมะพร้าวเพราะว่ามันเป็นมะพร้าวเพราะว่าเราทำมะพร้าว
มันจะ ไม่ใช่เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพ
หนู
ยังหนูยัง
ขอเกลี่ยน้ำมันก่อนให้มัน
อืม
ทั่วๆกระทะ ทั่วๆตะหลิวด้วยจะได้ไม่มี
บีไม่ใส่
คลิปนี้เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ
อ่ะทีนี้ใส่
ใส่ยังไงมันเปล่า
ก็มันอ่ะ อ่ะบีใส่เองก็ได้
เดี๋ยวหนูช่วยเกลี่ย
หนูช่วยเขี่ย ยังไม่ไปเปิดเตาแก๊สเลยค่ะลูก
อืม หนูไม่ต้องทิ้งน้ำมัน
ขอลองเทดูไหม
พอแล้วลูก
พอแล้วลูก
ไม่ต้องเกลี่ยไม่ต้องเกลี่ยพอแล้วค่ะ
อ้าวเหรอคะ
อันนี้ต้องใช้ไฟกลางนะคะนี่ ทอดไก่
ไฟกลางน้ำมันกระเด็นใส่
ไม่ค่ะเราจะไม่ใช้ ไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวข้างนอกมันไหม้ข้างในมันไม่สุก
แล้วไฟกลางนี่คือจะกระเด็นไหมคะ
ไม่กระเด็นค่ะระวังหนูวางใกล้ๆรอให้มันร้อนก่อน จะอร่อยไหมเนี่ย
ฝีมือหนูต้องอร่อย
จะอร่อยไหมอร่อยไหมเหรอจริงเหรอ
จริงหนู
คน
จะทำเองช่วยต่อ
น้ำมันร้อนแล้วเหรอคะ
ย่างไข่ย่างค่ะ
ยังน้ำมันยังไม่ร้อนนะคะลูก
หนูจะคนค่ะ
นี่เขาเรียก
กลิ่นเหมือนกลิ่นขนมจีน
ชอบใครชอบกินขนมจีนใส่น้ำปลา
หนูไม่ชอบใส่น้ำปลาชอบใส่ซีอิ๊วขาว
กินเยอะไหมเวลา
ไม่เยอะหรอกแต่หนูจะเก็บไว้กินตอนท้ายแล้วกินไก่ก่อนแต่อันนี้
เวลาหนูจะเทสนะคะว่าน้ำมันร้อนแล้วหรือเปล่าเอาเนี่ยค่ะไปวางไว้เพื่อให้แป้งมันหย่อนลงไปดูว่ามันร้อนหรือยัง
เอาคีบหนึ่งชิ้นเหรอคะ
วางค่อยๆวางนะลูกค่อยๆวาง
วางต่ำๆลูกวาง
นี่วางอย่างนี้เวลาวาง
วางใกล้ๆเลยไม่ต้องกลัวยังไม่ร้อน
กระเด็นป้าเมื่อกี้
ไม่
อันนี้ยังไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่แต่ไม่เป็นไรค่ะวางไปก่อนได้
แต่ว่า อันนี้เอากินไก่กับข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปใกล้ๆอีกนิดหนึ่งไป
ขอลอง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มีแต่ ที่หมักกระเด็นใส่มือหนู อันนี้รถไฟ
เนี่ยเราต้องไฟอ่อน นะคะถามว่าทำไมต้องไฟอ่อนเพราะอะไรเมื่อกี้บีพูดไปแล้วเพราะอะไรนะ
มันจะไหม้ หนูทำเองหนูจะจับข้างในบีจับข้างนอก
ไหนได้ด้วย
มันจะได้กระเด็นใส่มือบี
เอางั้นเลยเหรอลูก
หนูวางเอง
หนูก็ทำเองเลยสิลูก
ไม่อาบีจับมือเป็นเกาะอาบีเป็นเกาะหนูวางเอง
ทำไมอ่ะ อาบีจับมือแล้วหนูวางเองยังไงเนี่ยแม่งงงมากเลยเนี่ย
แต่หนูคีบเองนะ อาบีไม่ต้องบังคับอาบีแค่จับ
อาบีไม่ต้องบังคับ
ใส่ทีละกี่ชิ้นนะคะ
ก็จนกว่าจะเต็มนะคะ
ก็จนเต็มกระทะค่ะลูก อุ้ย
หอมไหมเริ่มหอมแล้วไหม
ไม่ได้กินอ่ะ
เอาเป็นโควิดไปเนี่ย
น้ำลายสอแล้วแม่
หนูใส่แมสตลอดนะคะไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ไปดีแคทลอนกับเมกะได้นะคะใส่แมสตลอดค่ะ
ถ้าจะอร่อยนะเนี่ยอันนี้อาบีว่าเพราะแป้งมันหนึบ
ความจริงหนูชอบแป้งเยอะๆนะ โอเคค่ะต้องใช้เครื่องทอดหรือเปล่าคะ
เดี๋ยว ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องพลิกด้านเหรอคะ
ยังค่ะยังไม่ต้องพลิกค่ะ คอสก่อนดีไหมคะ
หนูเคยเล่นเกมทำอาหารด้วยนะแล้วทีนี้ใช่ปะตอนที่หนูทอดใช่ปะหนูทำไม่
ไม่เป็นไรแต่ครั้งนี้ไม่ไหม้
ในเกมแต่คราวนี้ไม่ไหม้แน่นอนค่ะเพราะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ ไม่อันนี้ต้องทำมืออย่างนี้ นี่จะทำมืออย่างนี้
แกล้งอาเป็นงานของยู
เดี๋ยวรออีกสักครู่เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ นี่นะคะ ไก่ก็เริ่มเหลืองได้ที่แล้วนะคะ น่ากินจังเลย
หอมฟุ้งเลย
กลิ่นฟุ้งเลยค่ะ ขั้นตอนนี้แนะนำให้ผู้ใหญ่ทำนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำมันกระเด็นนะคะ
ผู้ใหญ่ก็เริ่มแบบว่าขยับมือออกแล้วค่ะผู้ใหญ่ก็กลัวกระเด็น
ตอนนี้หนูต้องถอยก่อนนะคะ เพราะว่า
ว้า
น้ำมันจะกระเด็นนะคะ
ว
ลองซูมไปที่ไฟสิคะ
น่ากินนะ
ไฟต้องใช้เป็นไฟอ่อนๆนะคะเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังกระเด็นอยู่เลยนะคะ
อบีก็ใช้ที่หนีบสั้นเลยเป็นแม่แม่จะใส่ถุงมือถุงแขน
ลองดูที่ไฟไหมคะ ไฟเป็นสีฟ้านะคะถ้าเกิดว่าสีฟ้านะคะ
อุ้ย
มันจะเป็นไฟที่แรงที่สุดนะคะ แล้วก็จะไล่มาเขียวเหลืองแล้วก็ส้มแดงนะคะ แดงคือไฟเบาที่สุดค่ะ
วันนี้แม่ครัวใส่แป้งค่อนข้างหนึบเราจะมาดูกันว่าจะอร่อยไหมนะ
อืม
เพราะว่าหนูชอบแป้งเยอะๆนะคะ
คะ แต่หนูต้องกินไก่ด้วยนะคะจะได้แข็งแรง
อ่า
หนูก็กินอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ ตักใส่จาน
เดี๋ยว ใช่ค่ะเดี๋ยว
ไหม
ตักใส่จานเลยนะคะ
อ่า
ไปเลยจ้า เราจะเอาทิชชู่นะคะรองไว้ในจานไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำมันเนาะเดี๋ยวน้ำมันมันจะ เขาเรียกว่าอะไรน้ำมันมันจะเขาเรียกว่าอะไร
อมน้ำมัน
ซึม
ไว้ซับน้ำมันค่ะ
อม ไว้ซับน้ำมันนะคะ ลองไว้นะคะเหมือนนึกถึงแบบร้านอาหารที่แบบหรูหราเขาก็จะมีแบบทิชชู่รองนะคะหนูจำได้เลย
หรูหรา
หรูหราด้วยนะ
แต่ปกติเขาจะพับให้แบบเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนิดนึง
โอ้โห
แต่อันนั้นเขาแค่สองน่องนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปจานไปนะคะ
นี่
ไป รอรับไก่นะคะ
รอไก่
แต่ตอนนี้เราต้องอยู่ห่างๆก่อนนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเปาะแปะเปาะแปะแล้วก็กระเด้งนะคะ ถ่ายคนทำไหมคะ คนทำดูท่าแบบ คนทำคือแบบสะดุ้งไปสะดุ้งดี
สะดุ้งมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะอร่อยไหมนะ
เรายังเหลืออยู่ในกะละมังอีกไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณยังไม่กล้าเข้าใกล้เลยคุณนี่
คุณก็กลัวเหมือนกัน เดี๋ยวคุณชิมเลยนะว่าฝีมือคุณ
โอ้โห
มันดูจะร้อนมากเลยนะคะ
นี่
น้ำลายไหลแล้วอะ
โอ้
น่ากินจังเลย
น่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมากเลยค่ะ แต่ว่า ในกะละมังหนูขอลองคีบวางเองนะ
ได้แต่เดี๋ยว
วางแรกๆมันจะยังไม่กระเด็น ใช่ไหมคะคุณอา
ใช่มั้งคะ
มังด้วยงั้นบีจับมือหนู
ไม่แน่ใจค่ะ ไม่ได้หรอกค่ะ มันกระเด็นมันก็คงไม่กระเด็นใส่มือคงจะกระเด็นใส่อย่างอื่น
อาบีว่าอยู่นี้ลองไปชิมดีกว่า
น่ากินมากเลยค่ะ
เดี๋ยวไว้เราจะไปชิมกัน
เดี๋ยว เราจะไปชิมกันนะคะ
สองมือค่ะ
จะ
อืม
ได้ยินเสียงเหมือนแบบ ได้ยินเสียงนะคะ โอ้ร้อน
อีกกระทะหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าถ้าเกิดว่าชิมแล้วมันจะอร่อยแค่ไหนค่ะ ชู
ว้าว น่ากินจังเลย เรามาลองชิมกันเลยค่ะ
น่าอร่อยมากเลยหนูจะลองชิมนะ
ร้อนร้อนเลย
ร้อน
แล้วหวัดดีแล้วหวัดดีอีกเร็ว
ก็อุ่นๆนะคะ
อร่อยไหมคะ
อยู่นี้อ่านว่า
อร่อยค่ะ
โอ
ข้างหลังหวัดดีแล้วหวัดดีอีก
้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพี่ยูให้เอาให้กิน
อร่อยนะคะ
หวัดดีแล้วหวัดดีอีก
รสชาตินะคะมันจะเป็นแบบ
อยากกินเหรอ
ออกเค็มๆแล้วก็แบบเค็มๆนิดนึงนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะได้ดมกลิ่นไหมคะ ได้กลิ่นไหมคะ อร่อยนะคะ ข้างในมันจะร้อนนะคะ แล้วหนูลองชิมจากข้างในนะคะ รสชาตินะคะ ข้างในนะคะจะเป็นรสชาติของแบบเค็มๆแต่เค็มนิดนึงค่ะอร่อยกำลังดีเลยค่ะ
พี่เบียร์ให้นะ พี่เบียร์ให้นะ
เอากัดกระดูก
หวัดดีแล้วหวัดดีอีก
ส่วนไก่ในหม้อที่เหลือนะคะก็ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะเพราะมันยังร้อนอยู่นะคะ
อร่อยไหมคะ
อาบีไปทอดอยู่นะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เขาถ่ายคลิปอยู่
ลองกินไหมคะ
เดี๋ยวอาบีเอา
ดีหวัดดีแล้ว
กินเลยค่ะ
<laughs> มีคนหวัดดีแม่มีคนหวัดดี
เอาตัวนู้นเอาตัวนู้นลงมา
ตอนนี้ลงมา
เอาตัวนู้นลงมาสวัสดีหน่อย
โอเคอ่ะขอพี่ยู
ใครอยากกินใครอยากกินคะ ใครอยากกินคะขอพี่ยูเร็ว
ทำไงคะ
ขอมือขอมือ
สวัสดีสวัสดี
ขอมือสวัสดีกันขอมือกันสวัสดีกันขอมือกัน
โอ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉีกให้
้
ให้มือหรือบัดดี โอ้นั่งรออยู่น้ำลายไหลมานะ
เป่าเป่าด้วยค่ะเป่าที่มือหนูอะค่ะเวลาหนูฉีก
ดูนั่งรอน้ำลายไหลจริงๆอยากกิน
โอ้
แกะ
ลิ้น
เขา
ตรงนี้
ห้อย
เคยแบ่งกินกับพี่ยูไง
เอาเนื้อค่ะเอาเนื้อ
เขาไม่ชอบเนื้อ
พี่ยูกินหนังน้องกินเนื้อ
เขาชอบกินเนื้อลูก
เขาไม่ชอบหนังนะคะน้อง
ใช่
ใช่ โอ้โห
โอ้ โห
เป่าด้วยเป่าด้วย
เป็นห่วงเป็นห่วง เป็นห่วงห่วงตัวเองไม่ได้กินนะนะ
ร้อนหรือเปล่าอยู่นี้
แกะไม่ได้เอาแค่นี้ไปก่อน
เอาช่องยกขึ้นค่ะ ยูจิน
สงสัยจะหิวนะคะยูจีน
หิวหรืออยากกินคะ
นี่ค่ะ
โอ้
หอมมากกว่า
ยอร่อยเย้ย ของโปรด
น่า
ทั้ง
เขากิน
กินเล
หลาน
ตั้งแต่
ทั้ง
ย
เด็ก
หลานทั้งลูก ทั้งหลานทั้งลูกอะบี
หลานกินหนังหมากินเนื้อ
นี่มันยืนอยู่งั้นบัดดีใหญ่เลยบัดดีบัดดี
โอ้โอเคค่ะ
เข็มวะ
พอยังลูก
โอเคค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ
ให้หนูกินข้าว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กด
ตอนย่ากดบางทีสับตะไคร้
ค่ะ
แชร์ด้วยนะคะ
อะกดยังไง ย่ากดอะไร
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ